ขอแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับว่าฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่ปกติของเราจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่จะหนักหนาสาหัสหรือไม่อย่างไรขอให้ท่านได้ติดตามการพยากรณ์อากาศการแจ้งเตือนทางราชทางจากทางราชการโดยเคร่งครัด นะครับเราเองพยายามจะให้ข่าวตลอดเวลาเมื่อมีเหตุมีภัยขึ้นมาจะแจ้งข่าวตลอดเวลานะครับก็ขอขอความกรุณานำเรียนท่าน